สวัสดีครับ มื้อนี้จะมาเบิ่งคีบนะครับ ประกอบคีบให้นะครับ ปากไม้นะครับ ผม ปากไม้เลยนะครับ ปากไม้สั่งสั่งไม้มาใส่เลยนะครับ ใช้ปากไม้เลยนะครับ ผม อืม กำลังจะขึ้นนะครับ เป็นขั้นหนาสิบล้อครับ กำลังเก็บรายละเอียดครับ ขั้นหนาสิบล้อนะครับ ผม อืม พร้อมบรรทุกหนักพร้อม ทีมงานหนักเลยนะครับ อืม เร่งประกอบมาอยู่ครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จที่ ลงรายละเอียดนะครับเหลี่ยมทะเบียนจุลนครบนะครับขั้นนี้นะครับ เหลี่ยมจุลนครบครับ อืมสวยๆครับผม ตอนนี้ใส่ขั้นหนาสิบล้อให้พร้อมใส่เลยนะครับ อืม control ไม้ครับผม ร้อยยี่สิบลิตรครับ control สั่งแบบ เร็วนะครับ control ตัวนี้เร็วพร้อมนะครับ ร้อยยี่สิบลิตรใส่ไม้ให้เลยนะครับ เดี๋ยว กำลัง เช็คระบบเรียบร้อยเดี๋ยวลงรูปรายละเอียดให้เบิ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวราคาเดี๋ยวแจ้งอีกเทื่อนะครับผม อืม ราคาไม่แพงครับรถพร้อมใช้เล่มทะเบียนโอนครบนะครับ ปากไม้ครับ ปากไม้ เอาเดี๋ยวยังไงลงรูปให้ดูนะครับผม ครับ